ประตูใจเป็นยังไงประตูงานถามว่าเปิดไหมก็เปิดถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการวางแผนการ create นี่ก็โอเคแต่ช่วงนี้จะง่วงเก่ง นอนเก่ง มโนเก่งคิดหลายอย่างทำได้หรือเปล่านะแต่ถามว่าเสียหายอะไรไหมก็ไม่ได้เสียหายอะไรสัปดาห์นี้ระวังระบบเกี่ยวกับประสาทปากกระตุกมือชาระวังนิดนึงนะคะ ประตูเงินยังเปิดอยู่แต่ว่าสัปดาห์นี้เหมือนคุณกำลังคิดจะเด็ดขาดในเรื่องของเงินแต่บางทีคุณก็จะรู้สึกอึดอัดใจเพราะอาจจะโดนทวงหนี้หรือคนมาคาดคั้นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าถามว่าดวงดีไหมก็ยังถือว่าโอเคนะถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็ยังถือว่าจัดการได้อยู่แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงถ้าใครที่แบบหนี้เยอะหรือมีภาระเก่าอะเนาะนะคะประตูรักก็ยังเปิดสัปดาห์นี้คุณจะได้เจอเพื่อนเก่าๆมิตรเก่าๆลูกค้าเก่าๆวนมานะคะงอนกับใครจะกลับมาดีกับคนนั้นลูกเต้าน่ารักคนที่เรารักทำให้ชื่นอกชื่นใจดีจ้ะแล้วมีโอกาสลุ้นที่จะได้เงินเก่าเนาะลองทวงเงินดูซิหรือเงินเก่าที่รอเนี่ยไปตามดูสักหน่อยนะคะอ่ะนะมาต่อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกพศผิดเนาะ ต้องเป็นเสือเมื่อกี้เสือเดินผ่านภูเขานะ2541อายุ26ย่าง27นะจ๊ะ ขยันนิดนึงนะจ๊ะตั้งใจทำงานนิดนึงเนาะพูดผิดเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนนะแต่กำหนดเป็นเสือนะมาต่อเสืออยู่ในป่านะคะคุณที่เกิดพศ2529อายุ38ย่าง39ประตูงานเปิดประตูใจเปิดเดินทางคิดเรื่องรถคิดเรื่องการเดินทางคิดในเรื่องของการลุยงานลุยเลยจ้ะเป็นจังหวะเดินทางตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยประตูเงินก็เปิดแต่ว่าประตูเงินสัปดาห์นี้อาจจะใครที่นัดรับเงินนัดจ่ายเงินอาจจะมีเลื่อนอาจจะมีล่าช้านะตำแหน่งเงินราชินีโชคมารอด้วยเพราะฉะนั้นมีโอกาสลุ้นโชคหรือผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะช่วยเหลือคุณเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะต้นสัปดาห์ให้ขยันเพราะกลางๆสัปดาห์มันจะอืดๆเฉยๆรวมไปถึงยอดขายด้วยเหมือนกันนะคะประตูรักปิดระวังทะเลาะกับคนที่เรารักนะคะโดยเฉพาะทะเลาะกับใครก็ไม่รู้อาจจะเป็นคนในที่ทำงานทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับผู้หญิงคนนึงทะเลาะกันเพราะเรื่องหึงหวงทะเลาะกันเพราะเรื่องของคนอื่นเรื่องไม่เป็นเรื่องระวังนิดนึงนะคะเรื่องงานเรื่องการก็ด้วยนะคะระวังช่วงวันที่ 11 12 นอกนั้นถือว่าโอเคให้ลุยทำงานแล้วกันเนาะ <laughs> นะคะอย่าหึงหวงมากเกินเหตุโดยเฉพาะรักใหม่ๆโสดก็ในนี้บอกเอาไว้ว่าถ้ายังไม่ดีก็อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะเสือเดินคุมเชิงคุณที่เกิดพศยืนคุมเชิงนะคุณที่เกิดพศ2517อายุ50ย่าง51ประตูใจเปิดอยู่ประตูงานก็ยังเปิดอยู่เหมือนกันแต่จะรู้สึกระแวงระแวงหงุดหงิดหงุดหงิด ไม่มั่นใจ อาจจะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดหรือคุณอาจจะใจร้อนก็ได้นะข่าวจะไม่ค่อยดีที่ทำให้คุณรู้สึกอารมณ์เสียอาจจะมาจากเรื่องงานหรือเรื่องของเด็กคนนึงหรือใครก็ตามเป็นเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่าหรือวุฒิภาวะต่ำจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่คุณก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะสัปดาห์นี้6 7 8จะหงุดหงิดนะคะข่าวไม่ค่อยดีประตูเงินก็ปิดจ้ะเรื่องเงินเรื่องทองระวังนิดนึงนะในช่วงสัปดาห์นี้บางทีรายจ่ายมันไม่ balance กับรายรับอ่ะอีลุงตุงนังแต่ประตูรักเปิดและเป็นไพ่เหรียญทองใบสุดท้ายด้วยอะไรก็ตามจ้ะตบท้ายด้วยรับเงินรับทรัพย์รับโชคอ่ะขอให้โชคดีนะคะนะวุ่นวายนิดนึงต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ช่วงวันที่ 11 12 ดีดี คนในครอบครัวคนที่เรารัก support ช่วยเหลือหรือผู้หญิงคนหนึ่งจะช่วยเหลือเรื่องงานสัปดาห์นี้คุณจะได้งานที่ทำให้ได้เงินดีหรือได้เงินพิเศษบางทีก็เป็นเงินฟุกๆด้วยเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามให้ข่มอารมณ์เอาไว้นะจ๊ะเจอเรื่องวุ่นวายให้อดทนนะ นะคะบางทีจะเจอคนมาเปย์ด้วย นะคะหนุ่มๆสาวๆทั้งหลาย50 51บางทีคุณก็ชอบเปย์คนอื่นแต่เอาเป็นว่าจะเจออะไรดีๆละกันนะคะมาต่อนะดวงก็ไม่ได้ขี้เหร่นะดีๆด้วยช่วงปลายสัปดาห์เสือเดินผ่านป่านะคะเกิดพ.ศ. 2505อายุ62ย่าง63ประตูใจปิดประตูงานปิดไม่อยากทำงานไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากคุยกับใครบางคนก็มีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารบางคนก็หยุดร้านปิดร้านนะคะบางคนก็วุ่นวายนิดนึงอื่นๆน่ะนะคะบางทีก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะเรื่องของคนอื่นในนี้มันบอกเอาไว้ว่าปัญหาอะไรก็ตามไม่ได้รุนแรงหรอกมันอาจจะเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วสัปดาห์นี้ให้นิ่งๆ6 7 8นิ่งๆอื่นๆรอเวลานะคะ ประตูเงินเปิดอ่ะเดี๋ยวก็ได้ข่าวเรื่องงานข่าวเรื่องเงินข่าวเรื่องรักข่าวคนที่ทำกระชุ่มให้กระชุ่มกระชวยหัวใจหรือหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่อารมณ์ไม่ดีอยู่พอเข้าสู่วันที่90ดีแล้ว นะคะประตูรักถามว่าไงเปิดไหม <laughs> มันก็เปิดนะแต่ว่าสัปดาห์นี้1นะคะมันจะมีฟีลหลายๆคนห่างเหินกับแฟนระแวงแฟนถ้ามีปัญหาอะไรกันมาก่อนหน้านี้บางทีมันเหมือนขึ้นใต้น้ำระวังมันจะระเบิดบางระเบิดตู้มอ่ะบางคนก็บล็อกกันไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ แต่บางคนก็ติดต่อลูกเต้าไม่ได้บางคนก็มีปัญหากับเพื่อนเนาะความรักตำแหน่งครอบครัวบางทีมันหมายถึงคนที่เรารักอ่ะทุกกรณีเลยนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยดีถ้าคุณเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้เขาบอกว่านิ่งเสียตำลึงทองไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจไม่ต้องรีบร้อนพูดปิดตาทำเป็นมองไม่เห็นบ้างบางเรื่องปิดหูทำเป็นไม่ได้ยินบ้างบางเรื่องปิดปากเรื่องบางเรื่องไม่ต้องพูดทุกเรื่องก็ได้แล้วรอเวลาของคุณนะคะสัปดาห์นี้มีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปเกาะ นะคะแต่หลายๆคนก็ช่วงนี้เหมือนบ้าน รายล้อมไปด้วยน้ำเนาะอยู่บนเกาะเอาเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆผ่านไปนะคะคุณที่เกิดพ.ศ. 2553อายุ14ย่าง15และ2493อายุ74ย่าง75เสือลงจากภูเขาจะเปิดประตูดูเงินดูของเล่นดูเงินดูของเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความพร้อมนะและถ้าพูดถึงเด็กๆคุณก็จะห่วงการค้าด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน คิดอยากจะทำนู่นคิดอยากจะขายนี่อยู่ตลอดเวลาบางคนก็กำลังคิดว่าเอ๊ะเงินหายไปไหนหรือเปล่าจะแบ่งให้ใครดีเอาใจสักหน่อยนะถ้าเป็นลูกเป็นหลานฟังอยู่ประตูเงินก็เปิดจะได้ไปเที่ยวไปพักผ่อนได้ไปทำบุญลูกเต้ามาหาเงินเก่าจะได้ด้วยนะบางทีของที่หายไปจะเจอด้วยจ้ะหรือเปิดนู่นนี่นั่นไปเจอซะอย่างนั้นเลยอดีเดอะซันมารอสัปดาห์นี้ดวงดีข่าวดีต่างประเทศต่างแดนแดนไกล นะคะ เด็กๆเนี่ยเป็นโอกาสดีในเรื่องของการเรียนเรื่องของการศึกษาต่อนะคะ หรือการกิจกรรมอะไรก็ตามก็ถือว่าโอเค ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เหมือนจะโชคดีด้วย ลูกเต้าจะมาหาลูกหลานทำให้ชื่นใจ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะเจออัศวินขี่ม้าขาว หรือคุณอาจจะได้ไปเที่ยว หรือเจออะไรดีๆอ่ะแฮปปี้จังเลยเนาะอ่ะเท่านี้แหละ ไพ่ดีมาอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะไม่ได้เลวร้ายเนาะมันเสียเรื่องอารมณ์และคำพูดนิดนึง นะคะระแวงระวังลื่นหกล้มนิดนึงนะคะอย่าไปหลอกใครนะประตูเงินมันก็บอกว่าถ้าดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มนะสัปดาห์นี้มีจังหวะดีเรื่องงานเรื่องเงินนะถ้ามีปัญหาวุ่นวายอะไรให้อดทนเพราะคุณจะมีคนช่วยเหลือนะจ๊ะจะมีคนเอางานเอาเงินเอาของมาให้รวมๆถือว่ายังโอเคอยู่คนค้าขายขยันเลยจ้ะ เนาะ นะคะโชคไม่ค่อยเด่น ในนี้มันบอกว่าพักๆบ้างก็ได้แต่ถ้าชอบก็เล็กๆน้อยๆพอ นะคะสื่อไม่มา เลข3 7 3 7 7จ้ะ ติด378ไปด้วยก็ได้เนาะโอเคครบ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อยนะ นะคะ